ค่ะสำหรับท่านที่ได้มาร่วมบุญตั้งแต่เมื่อวานนะคะไม่ได้มาทำหน้าที่อ่านให้ก็ถือว่าท่านได้มีส่วนร่วมบุญในการสร้างวัดนะคะซึ่งเป็นมหาบุญมหากุศลก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้นำปัจจัยที่ได้มาร่วมแรงนะคะมาออกโรงทานก็ขออนุโมทนาบุญกับขอบพระคุณอย่างสูงนะคะค่ะก็ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ท่านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะปลอดโรคปลอดภัยไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะคณะสงฆ์นะคะได้เมตตาออกรับบิณฑบาตนะคะรอบๆศาลาด้านหน้านะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะค่ะทุกท่านได้ร่วมบุญซึ่งเป็นอันดับแรกนะคะในการ ทำบุญตักบาตรนะคะลำดับต่อไปเราก็จะร่วมกันถวายภัตตาหารนะคะถวายภัตตาหารแด่ คณะสงฆ์นะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์นะคะเป็นอย่างสูงเลยนะคะจากทั่วสารทิศเลยค่ะค่ะซึ่งองค์ประธานสงฆ์ก็หลวงปู่บุญจันทร์กตปุญโญนะคะวัดป่ากุดฉิมหลวงปู่เหลิมนะคะค่ะซึ่งมาตั้งแต่เมื่อคืนได้ทราบนะคะค่ะก็และคณะสงฆ์ ทุกรูปนะคะที่มาร่วมบุญในวันนี้ ในนามของลูกศิษย์นะคะก็กราบขอบพระคุณด้วยความซาบซึ้งด้วยความปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เมตตามาในพิธีบุญในวันนี้นะคะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ
วันนี้มันเกิดอาจารย์แป๊ะด้วยนะคะวันนี้อาจารย์แป๊ะใส่บาตรเอง
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณยาย สิงแสงทองนะคะ100 บาทเด็กหญิงธนันชนกปริกุลโส100 บาทเด็กหญิงอันพิญญาปุริโส100 บาทค่ะค่ะ สองพี่น้องนะคะเด็กหญิงธนันชนกนะคะ ค่ะปุริโสเด็กหญิง อัภิญญานะคะ อัภิญญา100 บาทค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะสาธุค่ะ ขอเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะคะค่ะเป็นเด็กดีสำคัญสุดเป็นเด็กดีค่ะเป็นเด็กดี ของคุณพ่อคุณแม่นะคะของครอบครัวค่ะ
Happy birthday แม่นละวันนี้ Happy birthday to you.
ค่ะต่อไปเป็นคณะศรัทธาญาติมิตรจากบ้านหนองแวง อำเภอหนองวัวซอนะคะ คุณตาแหลม หนองแซงนะคะบ้านหนองแซงบ้านหนองแซงอำเภอหนองวัวซอนะคะคุณตาแหลม จงศรีนะคะ จบศรีคุณตาแหลมจบศรี100 บาทเด็กชายวัชระ ไกรสุข ไกรละสุข
วันเกิดได้นี่
สุขนะคะ
นั่นน่ะ
วัชระไกรสุข100 บาทเด็กหญิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งามแก้ว
ใช่ มีใส่ป่ะนี่
ไม่มี
แบ่งสักอันแบ่งสักอัน นี่แล้วนี่ อันนี้พี่สาวจะ แปะ
นี่เนี่ยยัง
นี่ได้แล้วได้ใส่แล้ว
น้ำมันจะหมอ
เออ
การคือบัตรใส่จะบาท รับบ่
ครอบครัว1,000 บาทค่ะสาธุนะคะขออนุโมทนาบุญกับ
ก็เขานอนตา
สายบุญค่ะ
วาสนานอนตาไว้แล้ว
อืม
ได้เตะมาอยู่ครับ มา เป็นส่วนผมมานอนแต่เมื่อคืนครับ แม่มาที่หลัง มาที่หลังมีหลายกลุ่ม ห้อยมันมาตอนไหน มาตอน6 โมงกว่าครับ เอารับเลยครับ
คณะนี้ปิดท้ายนะคะ ตาสว่างค่ะ
สำหรับอาหารที่ขึ้นศาลานะคะที่ถวาย
สาธุค่ะ
เจ้าถวายครูบาอาจารย์นะคะเอาลงมาได้เลยค่ะขึ้นมาตรงศาลาได้เลยค่ะ ก็จะมีพวกเรานะคะศรัทธาญาติมิตรจะช่วยเป็นผู้นำส่งนะคะนำถวายตรงนี้อาหารนะคะค่ะ ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์โรงเรียนที่จะมารับรอบมอบเงินสงเคราะห์นะคะค่ะโรงเรียนได้เตรียมความพร้อมนะคะซึ่งจะอยู่ในอันดับหลังจากถวายพระป่าแล้วนะคะถวายที่ดินแล้วนะคะทางเจ้าภาพนะคะคุณเครือวันพร้อมครอบครัวก็จะได้มอบทุนนะคะให้กับโรงเรียนต่างๆก็ขอเชิญได้มานั่งอยู่บริเวณด้านหน้า